ดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูล วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเนื้อหาจากคลิปไลฟ์สดหนึ่งค่ะ ชื่อ #รู้ทันมิจ EP 112 Stop มิจศูนย์ยื่นสิทธิ์ จากช่องไม่เป็นตำรวจไม่รู้หรอก ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะคะ มาจากประสบการณ์ตรงของตำรวจเลย เป็นรองผู้กำกับสายตรวจ 191 มาเตือนภัยเรื่องกลโกงออนไลน์ใหม่ๆ ค่ะ
ใช่ครับ คือเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน ให้เข้าใจว่าวิธีการของมิจฉาชีพยุคนี้มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็จะได้รู้ทันไม่ตกเป็นเหยื่อ โดยเฉพาะกลโกงที่แบบว่ามันมาซ้ำเติมคนที่เคยเสียหายไปแล้วนะครับ
โห มีแบบนั้นด้วยเหรอคะ ซ้ำเติมเหยื่อเก่า มันทำงานยังไงคะกลโกงแบบนี้
หลักๆ เลยนะครับ เขาจะสร้างเพจปลอม หรือว่าช่อง TikTok ปลอมขึ้นมา ใช้ชื่อแนวๆแบบศูนย์คุ้มครองสิทธิ์อะไรแบบนี้ หรือศูนย์ช่วยเหลือเหยื่อออนไลน์ กลุ่มเป้าหมายหลักก็คือคนที่เคยโดนหลอกมาแล้วไงครับกำลังเดือดร้อนอยากได้เงินคืนเร็ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเล่นกับความหวังเขา
ๆใช่ครับ มิจฉาชีพก็จะฉวยโอกาสนี้แหละ อ้างตัวเลย อาจจะเป็นตำรวจ ทนาย หรือแบบหน่วยงานอย่างปปง DSI อะไรพวกนี้ บอกว่าจะช่วยตามเงินคืนให้ได้
ฟังดูน่าเชื่อถือมากเลยนะคะ แล้วเราจะแยกยังไงคะ อันไหนจริง อันไหนปลอม พอมีจุดสังเกตไหมคะ
มีจุดสำคัญเลยครับ เป็นเหมือนธงแดงเลยนะ คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการชวนให้แอดไลน์ส่วนตัว หรือว่าให้กดลิงก์แปลกๆ หรือสแกน QR code บอกว่าเพื่อดำเนินการช่วยเหลือ หรือติดต่อเจ้าหน้าที่เนี่ย อันนี้ฟันธงได้เลยครับ มิจฉาชีพ 100%
100%เลยเหรอคะ
ครับ เพราะว่าหน่วยงานรัฐจริง ๆ อย่างปปงสายด่วนเขาก็มีนะ 1710 หรือ DSI เนี่ยเขาจะมีช่องทางติดต่อที่เป็นทางการมาก ๆ คือต้องไปยื่นเรื่องด้วยตัวเอง ส่งเอกสารทางไปรษณีย์หรืออย่างน้อยก็โทรสอบถามข้อมูลก่อน ไม่มีการมาใช้ไลน์รับเรื่องช่วยเหลือในลักษณะนี้เด็ดขาดครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนในคลิปที่ดูมาเขามีพูดถึงว่ามิจฉาชีพเอาวิดีโอของจริงไปใช้หลอกต่อด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ อันนี้เจอบ่อยเลย คือเขาอาจจะไปเอาคลิปเก่าๆ ที่ให้ความรู้จริง ๆ เรื่องการเฉลี่ยทรัพย์สินคืนจากปปงมาโพสต์ แต่เขาจะแปะ ID Line หรือ QR code ปลอมของตัวเองเพิ่มเข้าไปไงครับ แล้วก็ชวนให้แอดไปเพื่อรับเงินคืน
โอ้ อ๋อ เข้าใจเทคนิคแล้วค่ะ
ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บ ต้องรู้ทันทีเลยว่านี่คือมิจฉาชีพเอาคลิปมาใช้หลอกลวง อย่าไปเชื่อเด็ดขาด หรือแม้กระทั่งการตั้งชื่อช่องเลียนแบบช่องจริง ๆ เลยนะ หรือใช้รูปโปรไฟล์เป็นตำรวจ แล้วทักมาส่วนตัวเลย บอกว่าจะช่วยตามเงิน อันนี้ก็ผิดปกติมากๆครับ
คือตำรวจจริงเขาไม่ทำแบบนั้น
ใช่ครับ ตำรวจจริงมีกระบวนการทำงานของเขา ไม่มีการมาทักหาเหยื่อทางโซเชียลส่วนตัวเพื่อจะช่วยตามเงินแบบนี้หรอกครับ มันน่าสงสัยมากๆ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เรื่องศูนย์ปลอมซ้ำเติมเหยื่อเนี่ย นอกจากรูปแบบนี้แล้วค่ะ ยังมีกลโกงอื่น ๆ ที่ฮิตๆช่วงนี้ ที่ทางตำรวจเขาเน้นย้ำให้ระวังเป็นพิเศษอีกไหมคะ
มีครับ มีอีกหลายอย่างเลยที่ยังระบาดอยู่เรื่อยๆ นะ อย่างแรกที่เจอบ่อยมากๆ คือหลอกขายของออนไลน์ พวกของราคาถูกเกินจริง ซึ่งทุเรียนอ่ะช่วงนี้อาจจะฮิต ทุเรียนราคาดีมากๆ พอเราสนใจปุ๊บ เขาจะดึงไปคุยในไลน์แล้วก็ให้โอนเงิน
แล้วบัญชีก็ไม่ใช่ชื่อร้าน
ถูกต้องครับ บัญชีม้าชัดๆเลย ควรซื้อจากร้านที่ไว้ใจได้จริง ๆ ตรวจสอบชื่อบัญชีก่อนโอนเสมอครับ อันนี้สำคัญมาก อีกแบบที่ยังฮิตไม่เลิกก็คือหลอกทำภารกิจ หรือชวนลงทุนครับ
อ๋อ ที่ให้กดไลค์กดแชร์
ใช่ครับ เริ่มจากชวนเข้ากลุ่ม Open Chat ก่อน ให้ทำงานไม่ง่าย กดไลค์กดแชร์ ได้เงินนิด ๆ หน่อย ๆ พอเราเริ่มเชื่อใจ เริ่มตายใจ เขาก็จะชวนลงทุนที่มันดูผลตอบแทนสูงเว่อร์ๆหรืออ้างว่าต้องโอนเงินเพิ่มนะ เพื่อทำยอดให้ถึง หรือเพื่อปลดล็อกระบบอะไรแบบนี้
ซึ่งเงินที่เห็นในระบบมัน
มันไม่ใช่ของจริงครับ มันเป็นแค่ตัวเลข ถอนออกมาไม่ได้จริง สุดท้ายก็คือ หลอกให้เราโอนไปเรื่อย
น่ากลัวจังค่ะ แล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ๆ อีกอันที่น่ากลัวไม่แพ้กันคือแอปเงินกู้เถื่อนครับ อันนี้น่ากลัวตรงที่การข่มขู่ การทวงหนี้แบบโหดร้ายมากๆ แม้บางทีเราแค่โหลดแอปมาดูเฉยๆ ยังไม่ได้กู้เลยนะ หรือกู้ไปแล้วแต่เจอเรียกเก็บค่าธรรมเนียมอะไรก็ไม่รู้ยิบย่อยเต็มไปหมด
แล้วถ้าเจอแบบนี้ควรทำยังไงคะ
วิธีรับมือที่ดีที่สุดนะครับ คือ หยุดการติดต่อทุกช่องทาง บล็อกเบอร์ บล็อกไลน์ไม่ต้องไปโอนเงินอะไรเพิ่มให้เขาเด็ดขาด แล้วก็ต้องอดทนครับ รอให้เรื่องมันเงียบไปเอง ส่วนใหญ่พอเขาขู่แล้วเราไม่กลัว ไม่โอน เขาก็จะเปลี่ยนเป้าหมายไปเอง
อดทนอย่างเดียวเลยเหรอคะ
ครับ อดทนแล้วก็ไม่ต้องไปจ่ายอะไรเพิ่ม แล้วก็มีอีกอันที่ยังเจอเรื่อยๆ คือ หลอกรักออนไลน์หรือ romance scam นะครับ
อ๋อ พวกตีสนิทชวนคุย
ใช่ครับ ทำทีมาตีสนิทชวนคุยทุกวัน บอกรักเร็วเกินจริง แล้วพอเราเริ่มเชื่อใจ ก็จะเริ่มชวนลงทุนหรือมาขอความช่วยเหลือเรื่องเงิน
อันนี้เล่นกับความรู้สึกเลยนะคะ
ครับ เล่นกับความเหงา ความไว้ใจ ต้องระวังคนที่แบบเพิ่งรู้จักกัน แต่มาเร่งรัดความสัมพันธ์ หรือพูดเรื่องเงินเงินทองทองเร็วผิดปกติ
พลาดไปแล้วจริง ๆ รู้ตัวว่าโดนหลอกแล้ว ขั้นตอนแรกสุดเลยควรทำอะไรคะ
อันดับแรกเลยนะครับ ต้องตั้งสติก่อน อย่าเพิ่งตกใจ รีบโทรแจ้งศูนย์ AOC ครับ สายด่วน 1441 ทันทีเลย
1441 นะคะ
ครับ เพื่อแจ้งอายัดบัญชีปลายทางของมิจฉาชีพให้เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ อันนี้สำคัญมาก แล้วก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเลย สลิปโอนเงิน ข้อความแชท รูปโปรไฟล์อะไรพวกเนี้ย แล้วรีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจในท้องถิ่นเกิดเหตุ หรือที่สะดวกก็ได้ครับ
แล้วหลังจากแจ้งความแล้วต้องทำอะไรต่อไหมคะ หรือว่ารอตำรวจอย่างเดียว
ไม่ควรรออย่างเดียวครับสำคัญมาก ๆ คือต้องติดตามความคืบหน้าคดีกับร้อยเวรเจ้าของคดีอย่างสม่ำเสมอ
สม่ำเสมอนี่คือบ่อยแค่ไหนคะ
อาจจะประมาณเดือนละครั้งก็ได้ครับ โทรไปสอบถามหรือเข้าไปพบ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีการดำเนินการตามกฎหมาย เช่น การออกหมายเรียก หรือถ้าไม่มาก็ออกหมายจับเจ้าของบัญชีม้า ซึ่งก็คือบัญชีธนาคารที่มิจฉาชีพใช้รับเงินนะครับ
อ๋อ ต้องตามเรื่องบัญชีม้า
ครับ ถ้าเรารู้สึกว่ามันล่าช้าผิดปกติ แบบเกิน 6 เดือนแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเท่าที่ควร อาจจะต้องลองปรึกษาผู้กำกับสถานีดูครับ การตามเรื่องอาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่ามันจำเป็นมากครับ
แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือ การตามเส้นทางการเงินตามบัญชีม้า ไม่ใช่การพยายามไปตามหาตัวคนร้ายตัวจริง
ถูกต้องเลยครับ ควรจะโฟกัสตรงนั้นเป็นหลัก เพราะว่าคนร้ายตัวจริงส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ในประเทศไทยหรอกครับ ตามตัวยากมาก การที่เราช่วยตำรวจตามเรื่องอายัดบัญชีม้าให้ได้เร็วที่สุด และติดตามเส้นทางการเงินเนี่ย คือโอกาสที่เราจะได้เงินคืนที่เป็นไปได้มากที่สุดแล้ว อย่าไปเสียเวลาเสียพลังงานกับการไปโต้เถียงกับมิจฉาชีพในแชทหรือพยายามตามหาว่าเขาเป็นใคร มันไม่ค่อยมีประโยชน์ครับ
แล้วพวกคำขู่ต่างๆ ที่มิจฉาชีพชอบพูดล่ะคะ แบบจะฟ้องเรื่องภาษีหรือติดแบล็คลิสต์อะไรพวกนี้
อ๋อ อันนั้นไม่ต้องกังวลเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นการขู่ให้เรากลัวเฉยๆ ให้เราไม่กล้าไปแจ้งความหรือยอมโอนเงินเพิ่มให้เขา ไม่ต้องไปใส่ใจครับ
ค่ะ ข้อมูลวันนี้คือทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยนะคะว่า กลโกงสมัยนี้มันซับซ้อนจริง ๆ แล้วก็เล่นกับจิตวิทยาเล่นกับความหวัง ความเดือดร้อนของคน โดยเฉพาะไอ้เรื่องการซ้ำเติมคนที่เคยเป็นเหยื่อมาแล้วเนี่ยมันน่าเจ็บใจมากๆเลยนะคะ
เป็นอย่างนั้นเลยครับ ก็หวังว่าข้อมูลที่เราได้มาสำรวจมาเจาะลึกกันในวันนี้ จะเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันนะครับ ช่วยให้ทุกท่านระมัดระวังตัวกันมากขึ้น การรู้เท่าทันนี่แหละครับ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดของเราในยุคนี้ครับ
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะว่าท่ามกลางข้อมูลข่าวสารต่างๆ ที่มันถาโถมเข้ามาหาเราทุกวันเนี่ย อะไรคือช่องโหว่หรือว่าจุดเปราะบางในใจของเราเองที่อาจจะทำให้เราเปิดรับหรือว่าเผลอไปเชื่อคำลวงของมิจฉาชีพได้ง่ายขึ้น ทั้งๆที่บางทีเราอาจจะเคยได้ยินคำเตือนลักษณะนี้มาบ้างแล้วก็ตาม ลองนำกลับไปพิจารณากันดูนะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ